สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีมังกรครับ ประจำช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกหก นะครับ เอาละฮะ คนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะ ถือว่าเป็นช่วงชะตาชีวิตนะฮะ ที่มีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงจุดนี้ครับ คุณจะต้องระวังไว้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับนะ ปุ๊บปั๊บรับโชค ปุ๊บปับงงงมึนๆ อะไรแบบนี้เป็นต้น นี่คือความหมายตามนี้ครับ แต่ว่าถ้าคุณโฟกัสอะไรก็ตามทีจงโฟกัสแบบจริงๆจังๆนะฮะ ถ้าคุณแบบนะเหนียมอายจะซ้ายทีจะขวาทีนะฮะ ไอ้อย่างเงี้ยนะมันจะไม่ ได้บางอย่าง ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะ มันจะได้อะไรแบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะเป็นแบบนั้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำตรงจุดนี้ครับ แต่ว่าวาสนาดวงเดิมถือว่า ตัวเราเองนั้นถ้าทำอะไรที่โดดเด่นนะฮะ จะมีคนมาเกื้อกูลไหม คนจะเห็นคุณค่าคุณอย่างแน่นอนในช่วงปัจจุบันนี้ครับ อาจารย์ผู้ขอการันตีครับ เอาละฮะ เข้าสู่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับดาวเกี่ยวกับเรื่องของการงานครับ ดาวการงานของคุณนะฮะ คนที่เกิดลัคนาราศีมังกรครับ คือดาวศุกร์นะครับ ณ ขณะนี้ครับ ในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะ ดาวเกี่ยวกับงานของคุณนั้นเนี่ยยังโคจรเนี่ยอยู่ในภพมรณะ มรณะนะฮะ ชื่อฟังแล้วเพราะไหม ไม่ค่อยเพราะสักเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับ อาจารย์ฟัง อาจารย์ยังฟังไม่เพราะเลยนะ มรณะแปลว่าจุดของการเปลี่ยนแปลง แต่มันจะดีอย่างหนึ่งว่า ใครอยากที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงาน ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานได้ในช่วงปัจจุบันนี้ ส่วนใครไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน มีสิทธิ์กดดัน ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องมาไล่คุณออกนะ ไม่ใช่นะ แต่คุณรู้สึกกดดันกับสิ่งที่ตัวเองนั้นอยู่ณขณะนี้มันอึดอัดติดขัดไม่ได้ดั่งใจ มันมีอารมณ์บริบทแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้นะ เพราะฉะนั้น ถ้าอดทนได้ยังชอบงานนี้อยู่ก็ต้องอดทน ถ้าคุณนั้นนะอดทนได้นะ แล้วอาจารย์ยังไม่ได้มองหาโอกาสใหม่ๆเลยในเรื่องเกี่ยวข้องกับที่ทำงานอื่นๆ เออ มันก็ต้องอดทนกันต่อไปนะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำตามนี้ แต่พอเลยหลังจากนะฮะสามพฤศจิกายนปุ๊บเนี่ย ดาวการงานของคุณนั้นเนี่ยนะฮะ ย้ายออกจากภพมรณะ เออ ลืมบอกไป ไอ้มรณะหรือสุภะเนี่ยนะ ในช่วงเดือนตุลากับพฤศจิกายนอาจจะดีสำหรับคนที่ดูคลิปอาจารย์ อยากไปทำงานต่างประเทศ หรือพี่น้องชาวไทยนะที่อยู่ต่างประเทศ บางคนเนี่ยนะเป็นพี่น้องชาวลาวนะทำงานที่ประเทศไทย ทำงานที่ต่างประเทศแบบนี้ดีในพื้นฐานดวงของคุณเองเป็นแบบนั้นนะ แต่สมมุติว่าถ้าคุณอยู่ในเกิดไทย ทำงานประเทศไทยนะ จะรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่ทำอยู่บ้าง มันอาจจะเป็นหนึ่งอารมณ์ชั่ววูบที่เป็นอยู่ในช่วงเดือนสองเดือนนี้ หรืออาจจะเป็นชีวิตจริงๆที่คุณแบบโอ้โหอึดอัดไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ จริงๆแล้วตามดวงแล้วอ่ะมันมีจุดของการขยับเขยื้อน ในดวงนะ หลังจากเข้าช่วงธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ จะเป็นมุมที่ดีหลังจากนั้นไปนะฮะ ก็ หาโอกาสใหม่ๆได้ เจอเจอสิ่งที่ดีก็ได้ มีคน support ก็ได้ ขอความช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรก็ตามที ก็จะมีมุมที่โดดเด่น จะมีเส้นทางหรือถนนชีวิตในเรื่องเกี่ยวกับงานใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมก็ได้นะฮะ เป็นแบบนั้นครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเหนื่อยหน่อยในช่วงปลายปีนะ สักเดือนสองเดือนนะฮะ แต่พอเข้าช่วงธันวาไปก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น มีทางออกในเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ อาจารย์ผู้ขอการันตีครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับอะไร การเงินล่ะเป็นอย่างไรบ้าง นะดาวการเงินของคุณนะฮะหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยตัวแทนค่าเรียกว่าดาวราหูนะดาวราหูนะฮะเขาจะมีจุดในเรื่องเกี่ยวข้องกับการยกย้ายหรือการเปลี่ยนแปลงเนาะในช่วงประมาณวันที่นะฮะเปลี่ยนแบบจริงจังเลยนะวันที่ สิบ เจ็ด ตุลาคมนะครับจริงๆเนี่ยสิบหกตุลาเขาก็ย้ายแล้วดาวดวงนี้ย้ายนะสิบหกตุลาคมแต่จะไม่ง่ายอ่ะสิบเจ็ดตุลาคมนะเป็นต้นไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นจุดของการเปลี่ยนผ่านในเรื่องเกี่ยวข้องกับดาวการเงินของคุณนะครับ ในองค์ประกอบหลังจากช่วงตุลาคมเป็นต้นไปปุ๊บเนี่ยนะหลังจากช่วงกลางเดือนไปเนี่ย ดาวการเงิน ยังไปเจอกับดาวคู่ศัตรูอยู่นะครับนะจะเจอกับดาวคู่ศัตรูอยู่นะเรื่องเกี่ยวข้องกับอริอริแปลว่าปัญหาปัญหาจะว่าแปลว่าอะไรหนี้สิน ซึ่ง เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วมันก็มารุมเร้าคุณในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะหรือ บางคนอยากที่จะสร้างในเรื่องเกี่ยวข้องกับหนี้สินในช่วงปัจจุบันนี้แต่ว่าหนี้สินนั้นเนี่ยพอไปไปมาๆปุ๊บเนี่ยมันเกินที่จะรับไหวนะหรือมันมีมุมระยะยาวเนี่ยมันเกินที่จะหาเดบิตมา support ให้มันโอเคหรือมีมุมของการ balance เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในหลักโหราศาสตร์ไทยหลังจากนี้ไปต้องพึงระวังไว้ในทุกย่างก้าวอย่างน้อยสุดท้ายในช่วงสามเดือนนี้นะครับ มีเท่าไหร่ ก็ใช้เท่านั้นนะฮะ เป็นการดีแต่สมมุติว่ามีเท่าไหร่เอาเงินอนาคตมาใช้ตรงจุดนี้เป็นมุมอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นนะ พอเพียงนะเป็นการดีที่สุดนะฮะอย่าใช้อะไรจนเกินตัวจะเป็นการดีบัตรเครดิตนะ ใช้เมื่อยามจำเป็นถ้าคุณมีเงินก็ใช้ตามที่คุณรู้ว่ารอบของมันจะเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ก็อย่าไปใช้มันเลยนี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำครับผมตามนี้นะส่วนเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักล่ะเป็นอย่างไรบ้างราศีนี้จากพื้นฐานดวงแล้วเนี่ย ดาวเกี่ยวกับความรักนะครับจริงๆแล้วเนี่ยดาวตัวแทนคู่ของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยอีกมุมหนึ่งเนี่ย ตัวแทนค่าเรียกว่าดาวศุกร์ซึ่ง ดาวศุกร์หรือดาวเลขหกนะคุณเห็นไหม เลขหกเนี่ยที่อยู่ในตำแหน่งเนี้ยนะครับ มันอยู่ในภพภาษาหมอดูเนี่ยที่อาจารย์เปิดเปิดดวงนะเขาเรียกว่าภพมรณะกับดวงชะตาชีวิตเมื่อดาวคู่ครองเป็นมรณะเนี่ยดาวศุกร์คือดาวตัวแทนเรื่องของหนึ่งความโรแมนติกก็ได้นะความโรแมนติก มันเป็นอริมันเป็นมรณะกับดวง ความที่จะใส่ใจเรื่องของความรักซึ่งกันและกันความคะนึงหาเรื่องของความรักซึ่งกันและกัน มันน้อยลง นะเหมือนวัยแบบว่านะ ไม่ใช่ฮอร์โมนวัยวาวุ่นเนี่ยมันเป็นวัยทองแบบ เงาเงาอ่ะเป็นแบบนั้นนึกออกไหมเพราะฉะนั้นใครใครดูคลิปอาจารย์แล้วอายุเยอะแล้วนะคุณต้องแบบว่าสร้างความโรแมนติกนะให้เหมือนวัยรุ่นหรือคบอาจารย์คบกันมานานแล้ว ห้าปีสิบปีมันแบบว่านะเฉยชาคุณอาจจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศไหมเออพาไปขึ้นเหนือลงใต้ขึ้นภูเขาดำน้ำจะชมปะการังนะเออมันต้องหาคอนเซ็ปต์ใหม่ๆในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างโลความโรแมนติกให้กับชีวิตคู่จะเป็นการดีไม่งั้นนะช่วงเนี้ย หมดแรงห่อเหี่ยวนะในช่วง สองสาม เดือนนี้เนี่ยต้องพึงระวังไว้ไม่งั้นใจมันจะไปจดจ่อเรื่องอื่นเรื่องงานบ้างเรื่องของการหาเงินบ้างแล้วมันจะลืมเลือนในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักเป็นต้นไปอันนี้อันตรายอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ได้ตรงจุดนี้ต้องระวัง ถ้าเป็นมากก็มีปัญหามากถ้าเป็นน้อยก็มีปัญหาน้อยตรงจุดนี้ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละท่านว่าเป็นยังไงบ้างตรงจุดนี้อาจารย์บอกไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครเป็นโสดอยู่ ถ้าอาจารย์แนะนำโสดต่อไปสบายใจดีช่วง สองสาม เดือนนี้อยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงนะน่าจะมีความสุขมากกว่าที่จะไปตามจีบใครหรือให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมตามนี้นะเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากนัดหมายดูดวงกับอาจารย์การส่วนตัวนี่ แอท ไซน์ horomaster หรือถ้าใครอยากที่จะเสริมดวงเนี่ยนะเขียนแผ่นมงคลชะตากับอาจารย์นะครับรายละเอียดอยู่ที่ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ